สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้วันอังคารนะครับที่ยี่สิบเจ็ดนะพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับช่างปื๊ดนะครับก็มาพบกัน EP สองนะครับสำหรับ BMW นะฮะที่มาเมื่อเช้าครับจาก EP หนึ่งครับมาเมื่อเช้านะฮะ ก็มาด้วยการสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับหรือติดเป็นบางครั้งนะครับ อ่าเบื้องต้นนะฮะ ลูกค้านะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ อาจจะพ่วงแบตเตอรี่มาครับนะแล้วมาจอดให้เราเช็คครับโดยที่มาจอดหน้าอู่ก็ไม่ได้ดับเครื่องนะครับ จากการตรวจสอบครับพบว่าแบตเตอรี่ที่ใส่มานะครับมีอายุ เพียงแค่หนึ่งปีกว่าๆนะครับนะตามไปดูเลยครับลูกนี้ฮะ นะ tracker ตรวจสอบแล้วครับนะนี่ฮะ แบตเตอรี่ครับ ลงวันที่ไว้นะ สิบสองเดือนสามปีหกเจ็ดนะครับ นะ ก็ ยี่ห้อนี้ครับ ปีเศษครับนะซึ่งอายุการใช้งานสั้นเกินไปนะครับ Make in Thailand ครับ นะ Make in Thailand ครับ นะท่านไหนที่ใช้แบตเตอรี่ยี่ห้อ No Name นะครับ นะหรืออาจจะเป็น Panasonic สาม เค หรืออะไรต่างๆนะครับไม่เหมาะกับรถยุโรปนะครับ นะแจ้งตรงนี้ครับรถยุโรปต้องการ แบตเตอรี่นะที่เป็นตัว ใช้ทดแทนนะครับรองจากแบตเตอรี่ศูนย์นะครับก็น่าจะเป็นสองยี่ห้อแหละครับไม่วาต้าก็บูม่านะ ให้ท่านลองตรวจสอบรถท่านดูนะครับไม่ว่าจะใช้งานมานานแล้วนะแล้วอู่ประจำท่านเปลี่ยนยี่ห้อถูกๆลงไป หรือไม่ก็ท่านซื้อรถมือสองมาแล้วไม่ได้ทำการตรวจเช็คเลยนะครับปล่อยเป็นหน้าที่ของผู้ขายนะครับบางทีเต็นท์นะอาจจะใส่แบตเตอรี่ถูกๆมาให้รถท่านก็เป็นไปได้นะครับในกรณีที่ระบบไฟไม่เสถียรนะครับจะทำให้กล่อง อี ซี ยู เริ่มรวนนะหรือกล่องที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆรวนทั้งระบบนะครับซึ่งเรามองไม่เห็นครับในอนาคตครับ อาจจะมีระบบ อาการระบบไฟกระชากกระตุกนะทำให้โปรแกรมล่มครับ นะทำให้เกิดปัญหาขึ้นครับเพราะแรงดันไฟไม่เสถียรนะครับไม่ได้ค่าตามที่โรงงานกำหนดนะเพราะฉะนั้นให้ท่านลองตรวจสอบดูครับท่านที่ใช้รถ บี เอ็ม Benz นะโฟล์ค วอลโว่ ออดี้อะไรก็แล้วแต่เป็นรถยุโรปนะวันนี้ก็ จากการตรวจสอบนะครับ อี พี หนึ่งนะเข้าไปดูเลยครับ ใน อี พี สองนะเดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงนิดนึงครับนะ เพื่อให้ท่านดูนะ นะจาก อี พี หนึ่งนะ เราให้ tracker ดำเนินการตรวจสอบนำคอมพิวเตอร์เข้าไปตรวจสอบนะครับพบว่าโค้ดติดประมาณห้าสิบโค้ดนะครับ นะมี fault ติดห้าสิบตัวนะ นะก็สันนิษฐานเบื้องต้นครับนะคาดว่ารถคันนี้คงไม่ได้ดูแลเรื่องการ maintenance อย่างต่อเนื่องครับ นะเพราะว่าโค้ดติดเป็นจำนวนมากครับอาจจะเกิดจากไฟ on บ่อยนะครับหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยหรือจอดนาน นะครับหรือเจ้าของเก่านะไป service แล้ว ช่างไม่ทำการดูแลเรื่องระบบวงจรไฟให้เลยนะครับหรือกล่อง อี ซี ยู เลยไม่เคยตรวจสอบ นะครับจึง ปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานานนะครับทำให้รถเข้า สองแสนเจ็ดพัน กว่ากิโล นะครับค่อนข้างอันตรายนะถ้าซื้อมือสองมาก็ นะโอกาสที่จะสไลด์มีสูงมากครับแต่คันนี้เพิ่นอยู่ห่างจากอู่เราประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะ ก็ลูกค้าได้โทรประสานเราเมื่อสามวันที่แล้วนะเราบอกให้สไลด์มานะครับก็ไม่ได้สไลด์นะสรุปว่าลูกค้าขับมาเองนะครับ นะคาดว่าพ่วงแบตเตอรี่มานะครับ นะคือการพ่วงชั่วคราวทำได้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าพ่วงบ่อยๆเห็นไม่สมควรนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ นะตัวนี้เป็นตัวขับหน้านะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูครับแบตเตอรี่ที่เราลองใส่ทดแทนไป นะเพื่อเป็นการ test สตาร์ทครับอันนี้คือแบตเตอรี่ของอู่เรานะครับวาต้านะ นะแล้ว test แล้ว ปัญหาการลากสตาร์ทหรือสตาร์ทไม่ติดก็หายไปนะสรุปเลยครับปัญหาเกิดจากแบตเตอรี่นะครับนะจากการตรวจสอบด้านในนะฮะเนี่ยฮะเราจะเห็นใบไม้ครับเยอะแยะเลยครับ นะจะอุดตันทางน้ำลงนะครับ นะร่องน้ำเนี่ยฮะรูระบายจะมีตะแกรงแบบนี้ครับ นะสองข้างนะซ้ายกับขวาเพราะฉะนั้นท่านไหนที่จอดใต้ต้นไม้นะครับพยายามหมั่นดูแลเรื่องใบไม้นะให้ช่างดูแลนะครับ นะน้ำไปขังครับอาจจะอุดตันนะครับทำให้ใบไม้เน่าครับ นะแล้วก็ไปทำให้ อ่าชิ้นส่วนต่างๆเกิดสนิมขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นผลเสียมีเยอะนะครับนะให้ช่างประจำตรวจสอบครับนะเกี่ยวกับเรื่องใบไม้นะนี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีนะ จะมีรูน้ำทิ้งอยู่ฮะเป็นตะแกรงครับ ด้านล่างนะสีเหลืองครับนะฮะมีตะแกรงครับ ซี่ซี่ฮะที่ท่านเห็นครับ นะด้านนี้ก็มีตะแกรงครับใต้หม้อลมเบรกครับ นะอย่าให้อุดตันครับเดี๋ยวน้ำเกิดท่วมในเบ้านี้จะเข้าไปใน body ได้นะครับ นะอาจจะทำให้กล่องเสียหายได้ครับนะก็เดี๋ยวเราตามมาดูกันครับ คันนี้นะ นะ ก็ไฟนะจากการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวเราลองนำเครื่องวิเคราะห์แบตเตอรี่นะครับเข้าไปสวมดู นะครับ เราก็จะได้ พอจะทราบปัญหานะครับนะ อ่าคร่าวๆนะเป็นการวิเคราะห์แบตเตอรี่แบบคร่าวๆ แล้วก็รวดเร็วนะ นะ testing นะ ทำการประเมินแล้วครับเห็นไหมฮะ ก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หน้าซ้ายฮะเซลล์นะ แล้วก็ ฝั่งขวานะฮะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ ก็ไม่พอนะครับนะแต่ท่านสังเกตที่โวลต์ครับ สิบสองจุดแปดหก โวลต์นะครับนะโวลต์อาจจะได้ฮะ แต่แรงดันนะครับไม่ได้นะฮะขึ้น replace นะ replace นะให้ตรวจสอบนะครับ นะว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับนะ ถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่เรานะ ไม่สมบูรณ์นะครับจะทำให้ ระบบไฟนะหรือวงจรไฟเสียหายได้นะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นมองข้ามไม่ได้นะครับในรถรุ่นใหม่ จำเป็นและสำคัญมากครับ ด้วยความหวังดีจากอู่ชัยออโต้ลพบุรีนะครับช่างปืนนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถกันครับ นะ ว่ารถคันนี้มีไมล์เท่าไหร่นะฮะ ขออนุญาตนะ นี่ครับเข้าไปดูในรถกันครับ เบื้องต้นนะครับ เราเข้ามาในรถแล้วนะเดี๋ยวเรากด on ครับ นี่ครับ on สวิตช์นะครับ นะ ก็เลขไมล์กิโลครับตามที่ท่านเห็นเลยนะ นะเราจะกดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะ ซูมให้ท่านดู เลขกิโลครับ สองแสนเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ นะ ตามนี้ครับนะครับ น้ำมันก็ล็อกแรกนะครับ อุณหภูมิด้านนอกสามสิบห้านะครับ อันนี้ไฟเบรกมือนะฮะ นะก็ข้างในรถเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะ ท่าน เอฟ ซี ดูไปด้วยกันนะครับแล้วท่านเจ้าของรถครับดูตามกันไปเลยครับ นะว่ารถท่านนะฮะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ รถพวกนี้นะครับเป็นรถสมัยใหม่นะครับ นะ เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับต้องอยู่กับช่างนะ นะต้อง อ่า maintenance อย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็บำรุงรักษาอย่างถูกขั้นตอนนะครับ นะครับการปฏิบัติงานของช่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนด้วยนะครับ เข้ามั่วไม่ได้นะฮะเข้าเป็นอู่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่มีความรู้และเครื่องมือเฉพาะทางครับเนี่ยขึ้นรูปแบตเตอรี่ครับ เห็นไหมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทนะครับเริ่มครับ ติดนะฮะเห็นไหมครับ นะ ก็ไฟ engine ครับไม่มีนะครับ นะก็แอร์ก็กลับมาทำงานอีกครั้งนะฮะของเก่าครับที่มานะคาดว่าจอเนี่ยมีอาการไฟรวนนะครับหรือไฟตกแต่ระบบแอร์ก็ยังคงไม่ตัดนะลูกค้าก็ขับมานะเพียงแต่ว่าไดชาร์จอาจจะทำการชาร์จไฟฮะระหว่างที่วิ่งมาเพียงพอนะครับนะจึงทำให้ระบบต่างๆเนี่ยฮะค่อนข้าง เป็นบางระบบนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับส่วนกระแสไฟหรือแรงดันนะครับมันก็ไม่คงที่ครับมันทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นในตัวรถนะครับลูกค้าจึงนำรถมาให้เราเช็คนะครับเดี๋ยวเราจะเสนอลูกค้านะครับให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ นะไม่รู้ว่าลูกค้าจะ เดินหน้าอย่างไรนะฮะเพราะคันนี้ติดประมาณห้าสิบโค้ดครับ จากที่ไทเกอร์ได้ตรวจสอบนะครับพบว่าเกียร์มีอาการกระตุกเลยครับ เวลาออกตัวนะครับหรือลากรอบนะครับมีอาการ slip ครับ นะเพราะฉะนั้นไทเกอร์ยังไม่กล้าขับครับ ไม่กล้าลองนะ นะก็ผมแจ้งให้ไปลองนะไทเกอร์ยังบอกยังไม่กล้าลองนะเพราะว่ากลัวเกียร์เขามีปัญหา มีอาการ slip นะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะคงกัดการดูแลฮะหรือไม่เดี๋ยวเราลอง adapt เกียร์ดูนะครับให้ตรวจสอบนะครับแต่ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าเราจะ ปฏิบัติงานอย่างไรนะแล้วเราจะเช็คจุดไหนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ หวังว่าลูกค้าคงเข้าใจฮะถ้าเกิดว่า ลูกค้าจะ ยกเลิกการซ่อมหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะครับเพราะว่าคันนี้ผมเคยบอกให้สไลด์มาหาผมแล้วนะอยู่ห่างกิโลเดียวเองครับลูกค้าไม่ได้สไลด์ วันนี้ก็ขับมาหาเราเหมือนเป็นการฝืนนะฝืนนะทั้งทั้งที่มันอยู่แค่กิโลเดียวนะค่าสไลด์ไม่กี่ร้อยบาท นะยังไม่กล้าสไลด์ครับเพราะนั้นท่านไหนนะเป็นความรู้ครับ มีรถยุโรปนะครับที่มีราคาสูงๆนะครับ ในรุ่นที่ท่านซื้อมานะตอนนี้อาจจะสี่ห้าแสนห้าหกแสนเจ็ดแสนอะไรก็แล้วแต่ ตอนเปิดตัวเขาประมาณสองล้านกว่าถึงสามล้านนะเพราะฉะนั้นเขามีราคานะครับอย่าไปดูถูกรถตัวเองนะครับ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นในระบบไฟนะครับเห็นสมควรครับ จะน้อยหรือมากนะหากท่านไม่มีความรู้พอหรือไม่มีเครื่องมือที่จะเข้าไปตรวจสอบณเวลานั้นครับเห็นสมควรให้สไลด์ครับ ค่ารถยก หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน บาทควรจะจ่ายนะครับดีที่สุดครับ นะเพราะว่ามันจะไม่ทำให้จุดอื่นเสียหายลุกลามนะครับแล้วเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับเกิดอ่ามัน บดขับบดมาแล้วมันไม่เสียหายท่านก็ถือว่าฟุกไปฮะ ท่านก็ถือว่าฟุกครับเพราะนั้น เราจะอยู่ในความเสี่ยงนะเราไม่ต้องการให้ผู้ใช้รถอยู่ในความเสี่ยงนะครับเราจึงเอาข้อมูลนี้มาเสนอท่านนะครับว่าให้สมควรนะครับทำตามขั้นตอน เมื่อรถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดอย่าฝืนลากสตาร์ท นะถ้าอู่อยู่ใกล้นะครับอู่ประจำอยู่ใกล้หรือผู้เชี่ยวชาญอยู่ใกล้ นะหรือมีอู่เฉพาะทางอยู่ใกล้ให้สไลด์ไปหาเขาครับ นะเขาจะมีวิธีตรวจสอบนะเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่จะทำการสตาร์ทต่อไปนะครับเพราะนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะจะเข้าตำราครับเสียน้อยเสียยากนะครับก็คลิปนี้นะฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราลองให้เทเกอร์วิ่งตรวจสอบดูว่าเกียร์กระตุกไหม นะต้องลองวิ่งแหละครับแล้วก็ดูซิว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มีเกียร์ด้วยเนี่ยลูกค้าจะทำต่อไหมให้เราเช็คต่อไหมหรือว่าพอแค่นี้เพราะเราไม่รู้ประวัติเลยครับรถคันนี้เพิ่งซื้อมาหรือเปล่า นะครับแต่เลขกิโลค่อนข้างสูงแล้วนะสองแสนละ นะเริ่มเริ่มเริ่มจะเข้ารอบบางตัวแล้วครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับ นะเดี๋ยวเราลองถามประวัติลูกค้าอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี คงจะได้ประโยชน์ไปนะฮะทั่วประเทศนะครับเป็นประโยชน์สาธารณะสำหรับอู่ใจต้นลพบุรีครับช่างปืนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับที่รับฟังรับชมสวัสดีครับ